สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า สสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมนายกัณวีร์สืบแสงบอกถึงกรณีที่ศาลออกหมายจับพลเอกพิศาลวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในคดีตากใบที่จะหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้พร้อมกังขาถึงใบลาการประชุมสภาว่าคนและผู้อนุญาตรู้เห็นเป็นใจกันหรือไม่ นายกัณวีร์ระบุว่า ต้องตั้งคำถามถึงใบลาประชุมสภาหลังศาลรับฟ้องคดีตากใบเพียงสามวันคนลาคนอนุญาตรู้เห็นเป็นใจหรือไม่ตกใจมากสำหรับกรณีพลเอกพิศาลวัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาคสี่ที่ณปัจจุบันถูกออกหมายจับโดยศาลนราธิวาสเมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเรื่องมันเริ่มคลี่คลายจากภาพที่ดูซับซ้อนของการหายตัวไปของพลเอกพิศาลจำเลยที่หนึ่งคดีตากใบ ดูไทม์ไลน์แล้วคงต้องมีคนรับผิดชอบในกรณีดังกล่าวและหากเป็นคนที่อยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติแล้วจะไม่สามารถแก้ตัวได้เพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมายที่พวกเราต้องเคารพและเทิดทูนในการทำงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลจังหวัดนราธิวาสมีคำสั่งรับฟ้องคดีอาญาตากใบจำเลยรวม เจ็ด คน และหนึ่งในนั้นคือพลเอกพิศาลในข้อหาผู้อื่น พยายามฆ่าผู้อื่น และร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยว ซึ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ สี่สิบแปด ราย เป็นโจทยื่นฟ้องจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่หน้าสภ.ตากใบนราธิวาส พลเอกพิศาลขอลาช่วงสมัยการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเหตุผลด้านสุขภาพที่ต้องไปรักษาในต่างประเทศ หมอไทยเอาไม่อยู่ จึงถึงบางอ้อว่าทำไมหาพลเอกพิศาลไม่เจอไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมแล้ว คำถามว่าไปไหนคงไม่สำคัญ แต่คำถามที่สำคัญคือใครให้ไป ใครอนุญาตให้ไป เพราะถือว่ายังเป็นสสที่ต้องทำหน้าที่รับใช้ประชาชนการอ้างเหตุผลด้านการแพทย์และต้องออกนอกประเทศหลังศาลนราธิวาสรับฟ้อง สาม วันมันฟังขึ้นไหม ก่อนหน้าที่ศาลจะรับฟ้องทำไมท่านยังอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรปฏิบัติหน้าที่ปกติ คดีจะหมดอายุความวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขั้นแรกของความยากในการดำเนินคดี พวกสสคือมีความคุ้มกันตามรัฐธรรมนูญในช่วงเปิดสมัยประชุมสภาแต่ก็มีคำชี้แจงจากท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่าจากรัฐธรรมนูญปี หกสิบ สามารถดำเนินคดีได้ไม่มีเอกสิทธิ์ใดๆงั้นสามารถจับกุมดำเนินคดีได้ตอนนี้มีการอนุญาตให้พักไปรักษาตัวได้ข่าวว่าไปต่างประเทศและอนุญาตหลังศาลรับฟ้องเพียงสามวันและยาวไปถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังคดีหมดอายุความ คำถามของสังคมนี้ผู้อนุญาตให้ไปต้องตอบคำถามสังคมให้ได้เพราะเป็นคดีสำคัญที่ญาติผู้ได้รับความเสียหายรอคอยมา ยี่สิบ ปีสังคมสาธารณะทั้งในและต่างประเทศให้ความสำคัญอย่างยิ่งเพราะถือเป็นเสมือนการฆาตกรรมหมู่การอนุมัติการลาสมัยประชุมสภานั้นทางปฏิบัติคือท่านรองประธานสภาคนที่หนึ่งโดยการมอบหมายของท่านประธานสภาเรื่องนี้ทั้งขึ้นทั้งล่องครับต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ปล่อยไปได้ยังไง เต็มที่ก็ต้องให้พลเอกพิศาลลาออกไปก่อนหากจะปล่อยไปอย่างนี้ไม่งั้นหลัง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คดีหมดอายุความก็สามารถกลับมาทั้งเป็นผู้แทนตามลำดับเข้าประชุมตามเดิมและที่สำคัญญาติผู้เสียชีวิตก็เจ็บปวดรวดร้าวตามเดิมและสร้างรอยแผลเป็นบาดลึกลงไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากการกระทำครั้งนี้ของฝ่ายนิติบัญญัติ บาดแผลครั้งนี้ถูกเปิดให้กว้างโดยฝ่ายปฏิบัติละเลงความเจ็บปวดโดยฝ่ายบริหารและทำให้บาดแผลไม่มีทางสมานได้โดยฝ่ายนิติบัญญัติ ทุกท่านที่เกี่ยวข้องต้องออกมาชี้แจงและรับผิดชอบต่อการกระทำ